สวัสดีครับ ผมช่างก๊อตไฟฟ้า วันนี้ก็ มาเปลี่ยนตู้ใหม่ครับผม ระบบเก่าก็จะเป็น เอ่อ จะเป็นคัตเอาท์ครับผม แล้วก็จะมีพัดลม พัดลมครับผม วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้กันครับ main safety cut ของเอ่อสี่ช่องช้างครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการต่อสายก่อนนะครับผม พอดีสายมันสั้น ครับผม แล้วก็จะเข้าตู้ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนหลอดไฟด้วยครับ หลอดไฟสามชุด ก็ตัวนี้ก็เป็นพัดลมออกครับผม แล้วก็ ติดไฟแทนครับ ครับผมก็ลูกค้าบอกว่าเอาระบบเก่า เอาสายเก่า แต่ เซตระบบใหม่ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างก๊อตด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างก๊อต ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม